สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าลิสเก้าแปดเนาะครับเนาะก็เป็นค่ายเปิดใหม่ครับผมพี่น้องเอ้ยมาก็จัดเกมเทพเจ้าขี่ข้านเลยนะครับผมนะทุนหนึ่งหมื่นนะครับมา ขอใส่ที่เบ็ดหนึ่งร้อยนะครับ จัดสปินห้าพันลุย งัดทั้งงัดกับเกมเทพเจ้าขี่ข้านเนาะครับเนาะ <laughs> มาแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์นะครับผมนะจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆจังหวะนี้หมุนแรงแรงลมดิ่งนี้ก็เต็มเกียงครับผมสวยพี่สวย ไปกันต่อเลยนะครับผมนะกดค้างแล้วปล่อยครับผมกดค้างแล้วปล่อยนะครับผมนะ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรนะครับผม <laughs> มาขออีกหนึ่งทีก็พอนะครับตัวหมุนนะครับขอสวยๆงามๆไปเลยนะครับ ขอจังหวะนี้หนักๆเน้นๆเบรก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 เอาเต็มเกียงครับผมมาขอตัวคูณต่อเลยนะครับผมนะ ก็กดค้างแล้วปล่อยนะครับสเต็ปเดิมนะครับผมนะมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรนะครับเนาะ พยายามจำแรงลมดีๆหัวเนี่ย <laughs> สูตรหลายอีหลีนะครับผมนะ โอเคคูณสิบสองผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมาคูณสิบสี่ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะ ก็สเต็ปในการหมุนนะครับก็กดแช่ไว้ด้วย <laughs> ใจหักวาบไปหนึ่งทีนะครับไป ก็กดแช่ไว้ครับผมแล้วก็ปล่อยนะครับผมนะมันเป็นสูตรนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับผมนะแล้วแต่แรงลมนะครับเนาะก็ประมาณนั้นครับผม เฮ้ย แล้วมันจะมาชะลออะไรตรงนี้นะครับผมนะพื้นที่เป็นร้อยไร่มันทำไมไม่ชะลอนะครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้ยใจหักวับเรียนเลยครับพี่น้องตามสูตรเขาบดีนะครับเนาะไปครับผม หมุนสิบสี่คูณยี่สิบนะครับผมนะตามสูตรตามสูตรนะครับไป เยี่ยมครับผม เยี่ยม <laughs> หมดตูดเพราะสูตรเฮียนะครับเนาะสไตล์นี้นะครับโอ้ เบาเกิน เบาเกิน <laughs> หนักกว่านี้หน่อยถ้าสั่นเรียบร้อยนะครับ ถ้าเล่นถ้าเล่นเกม พี จี ในค่ายยูฟ่านะครับผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าถ้าหน้าสั่นเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ไม่มานะครับ โอ้โหทำไมมันเกลืออย่างนี้โอ้มาแล้วพี่น้องเอ๋เกียร์ครับผมสวยพี่สวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวรางวัลก้อนโตนะครับเนาะก็ระดับเมกานะครับผมนะหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีเฮ้ยบางนี่พี่น้องก็เอ๋เกียร์ครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วครับผมเอ้ยรางวัลก้อนโตนะครับระดับซูเปอร์วาซาน <laughs> ระดับซูเปอร์เลยนะครับผมนะ อืม ก็แตกหมื่นไปแล้วครับผม ถือว่าเปิดประเดิมได้ด้วยดีนะครับแต่เปิดมาแนวนี้เนาะครับผมนะ อ๋อแตกอีกแล้วครับผม รางวัลก้อนโตหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีนะครับ พอได้กับเข่าครับพี่น้องเอ้ยกราบข้าวครับกราบข้าว แตกหมื่นแปดครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ ยังไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่นะ <laughs> ข่อยยังเคยเด้เข่าโบนัสนะครับหมุนยางดินะครับผมนะบ่ได้อีหยังเลยเมียอีหลี ข่อยเคยอยู่นะครับเทื่อนึงอ่ะข่อยจำได้คลิปเก่าๆข่อยข่อยจำได้นะครับ เข่าโบนัสนะครับบ่ได้อีหยังจักเลยนะครับผมได้ศูนย์โคโล <laughs> อ่ะจบที่หมื่นแปดเต็มเขียงครับผมสวยพี่สวยมาจัดต่อละกันนะครับอีกสักไม้เนาะครับเนาะ แม่นบ่บุ ท่านหมุนแตกก็หมุนตัวคือเก่านะ <laughs> มาเอาแต่ตัวคูณนะครับรอบนี้เนาะครับเนาะแรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับผมนะ องศาและฟาเรนไฮต์นะครับก็เต็มเกียร์ครับผม ไป อย่านะอย่านะ <laughs> อย่านะอย่า พื้นที่เป็นร้อยไร่นะ พื้นที่เป็นร้อยไร่นะเอ้ยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเนาะมา วันนี้สงสงสัยจะไหลลื่นดีนะครับวันนี้นะครับผมนะ เฮ้ยเกียบแล้วครับพี่น้องเลยมา คูณที่แปดต้องมาแล้วครับผมแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์ขอสวยๆงามๆก็เต็มเกียร์ครับผมมาเทียสุดท้ายครับผม เทียสุดท้ายอย่าบอกนะว่าลงดำนะครับพื้นที่มีเป็นร้อยไร่ <laughs> มันชอบชะลอเล่นเลยครับผม ม่อยุ่งกับตัวหมุนครับผมรอบนี้ หมุนแปดคูณยี่สิบนะครับผมนะ ขอเทพเจ้าขี่ข้านมาตัวเดียวนะครับผมรู้เรื่องเลยนะครับเนาะ แต่มันไม่ค่อยมาหรอกครับผมเทพเจ้าขี่ข้านนะครับผมนะ ถ้ามาในโบนัสแล้วคูณยี่สิบเข้าไปนี่เว้ยบอกลวดนะครับผมนะ เป็นอะไรที่ลั่นบ้านมากนะครับผม <laughs> ยิ่งถ้าโดนตัวแพงๆเข้าไปนี่ลั่นเลยนะครับเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ลุ้นทุนเออ <laughs> ลุ้นทุนคืนก่อนนะครับ โอเคได้ทุนคืนแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะสวยงามนะครับ เอาตอนนี้กับบังไงครับผมบังไงระดับซุปเปอร์วาซาน <laughs> สวยๆงามๆไปเลยนะครับเนาะ แปดพันไปแล้วครับผม เลขสองสปิน โอเคได้อยู่ครับผม มีตอดเล็กตอดน้อยนะครับผม <laughs> มีตอดเล็กตอดน้อยนะครับ โอ้ยเงียบกริบเลยครับบาทที่เหนียว เอ้ยไปเอ็มเขียครับผมสวยพี่สวยมาอีกแล้วก็เอ็มเขียครับผมมาอีกแล้วไปก็เอ็มเขียครับผมมาอีกแล้วไปก็เอ็มเขียครับผม <laughs> เอาหมื่นห้าครับผม ระดับซูเปอร์อีกแล้วเนาะครับเนาะเฮ้ยไม่ได้อีกสี่ครับผม หวานเจี๊ยบไปเลยครับพี่น้องเอ้ย จบที่หมื่นห้าครับผม เอาละครับผมก็บ่ขอไปต่อแล้วนะครับผมนะทุนหนึ่งหมื่นก็แตกสามหมื่นสี่ก็เอาละนะครับผมนะ ดีนะครับวันนี้มันหมุนไม่ค่อยแตกนะครับถ้าหมุนแตกก็เรียบร้อยครับผมเบิดดักไปไปไปได้แล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไป